สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกๆท่าน วันนี้ทางช่องนางฟ้าฟุตบอลได้ไปติดตามข่าวสารมาสดๆร้อนๆเพื่อจะมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ และเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะ สามารถติดตามเราเพิ่มเติมได้อีกสองช่องทาง เพจนางฟ้าฟุตบอลและ TikTok นางฟ้าฟุตบอล ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะก่อนจะเข้าเนื้อหาข่าววันนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจ YouTube และ TikTok นางฟ้าฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
เดลิเมลสื่ออังกฤษนะคะ รายงานว่าเชลซีนะคะกำลังจับตาสถานการณ์ของแม็กไกวร์อย่างใกล้ชิดหลังโดนวิจารณ์พอสมควรในสองนัดแรกที่แมนยูไนเต็ดนะคะปาชัยทั้งหมด ก่อนหน้านี้นะคะเพิ่งมีประเด็นว่าแม็กไกวร์นะคะอาจหลุดเป็นสำรองในศึกแดงเดือดที่จะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือลิเวอร์พูลในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมทัพสิงห์บลูนะคะกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะดึงแม็กไกวร์มาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยที่อาจส่งคริสเตียนพูลิซิชนะคะให้ย้ายสวนทางไปโอลด์แทรฟฟอร์ดเนื่องจากเป็นนักเตะที่ผีแดงให้ความสนใจเช่นกันค่ะส่วนทางด้านเจมี่วาร์ดี้นะคะกองหน้าเสาหลักเลสเตอร์ซิตี้ปลงใจต่อสัญญาฉบับใหม่อีกสองปีซึ่งหากอยู่ครบจะสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ วัยวุฒิหย่อน สี่สิบ แค่ สาม ปี แถลงการณ์จากเว็บไซต์ทางการนะคะว่าดีกรีทีมชาติอังกฤษ ยี่สิบหก นัดที่สัญญาปัจจุบันนะคะเข้าสู่ซีซั่นสุดท้ายเลือกฝากชีวิตในถิ่น King Power Stadium หลังจากมีส่วนร่วมกับแชมป์ประวัติศาสตร์ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันสิบหก และ เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด คนต่อไปนะคะที่จะได้สัญญาใหม่คือเพลย์เมคเกอร์เจมส์แมดิสันแต่รายของยูริตีเลมันนะคะซึ่งเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายอาจไม่สำเร็จจำใจปล่อยฟรีซัมเมอร์หน้าค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าหากท่านไหนนะคะไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Say I'm right. I went through the worst and yet I'm still here standing strong. Step into my mind, your last two seconds and you're gone. Demons in my penthouse.